ก็สวัสดีชาว RO ทุกท่านนะครับผม EP นี้ก็จะพามาลง Old Glast Heim ฮะ นี่คือค่า status ของผมครับ ก็อัพมั่วไปฮะเพื่อนๆไม่ค่อยมีอะไร ของล่าสุดของผมเนี่ยก็ หลังจากคลิปเปิดไข่ที่แล้วผมก็ได้ M มาค่อนข้างเยอะฮะได้ M มาค่อนข้างเยอะแล้วก็ได้ลงที่แว่นลด delay ฮะ10%เป็น New Wave ส่วนอันนี้ก็เอาไว้เก็บเวลฮะ เพิ่ม EXP อันนี้ผมก็ทำมาตั้งนานแล้วฮะ ไว้ลง Old Glast Heim ตั้งแต่เลเวล130 140แล้วฮะ ตั้งแต่ลง Old Glast Heim ได้แล้วฮะ ก็ตีบวกเองนะตีแบบสดๆเลยฮะ ก็ใส่กันตีไกล 35%ฮะ เพราะว่าตอนแรกผมยังไม่ได้อัพ AGI ฮะ เพราะว่าโดนเจ้า Raydric Archer ยิงแรงมาก แต่ตอนนี้หลบได้หมดแล้วฮะ แล้วก็ใส่ปากกิจกรรม ส่วนได้เซตหัวมาอีกฮะ เซตส่วนหัว 3 ชิ้นนะเป็น reload หมดเลยครับ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งผมก็มีอยู่ครับเนี่ยเซต reload แต่ว่าตอนนี้ใส่ของเพิ่ม damage ก่อนครับ ส่วนคอร์สยังเป็น คอร์สฟ้าครับ แล้วก็ อันนี้ซื้อมาเก็บไว้เฉยๆฮะ ยังไม่ได้ยัดออฟ ของที่ผมเตรียมลงก็จะมีประมาณนี้ฮะ ส่วนกันไฟจริงๆก็ไม่ได้กดแล้วฮะ ตอนนี้กดแค่ Shadow แล้วก็ ชนแก้วฮะ แล้วก็ต้องพกกรีนมาด้วยฮะเผื่อไว้เผื่อโดนใบโดนอะไร เดี๋ยวผมเอา ไว้เข้ามาก่อน ผมจะตัดข้ามไปช่วงสำคัญสำคัญเลยนะเพื่อนๆไอ phase แรกเนี่ย ซ้ายขวาเนี่ยคงไม่น่าจะมีอะไรฮะ ก็ยิงทีละตัวได้เลยฮะ ก็มาถึงฝั่งนี้นะเพื่อนๆ ซึ่งช่วงที่ผมลงตอนช่วงแรกๆครับประมาณเลเวล140 150ฮะ ของผมก็ ยังมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ฮะ ส่วน อย่างไอ้นี่ก็ยังไม่ได้ยัดการ์ดอย่างนี้ฮะ มันจะโดนแมงตีแรงมากฮะ โดนแมงตีแรงมาก ผมก็เลยหาวิธีหลีกเลี่ยงมันนะก็ คือหลบอย่างเดียวฮะ เราไม่ใช่กิโยตินกับ Ranger ฮะ ก็เลยหลบไม่ได้ ก็จะมีปะทะแค่ไม่กี่จุดฮะ จะมีจุดนี้ฮะที่ต้องปะทะ นอกนั้นก็จะหลบหลบให้หมดเลยฮะ แล้วค่อยไล่เคลียร์ไป ก็พยายามจำจุดที่ แมงอยู่ให้ได้ฮะ เพราะว่าตอนมาแรกๆนี่ผมก็โดนหนักหนักเหมือนกันใช้ปั๊มไปเยอะฮะ ใช้ปั๊มไปเยอะมากก็เลยหาวิธีเลี่ยงหลบฮะ ตรงนี้จะมีแมงอยู่ตรงนี้ครับ ปกติ ผมมาครั้งแรกผมมาตายตรงนี้แหละเพื่อนๆ เพราะว่ามองไม่เห็น ไอ้โคมไฟมันบัง ก็จะเดินเลาะๆทางนี้ฮะแล้วค่อยไล่ตีไป ก็ข้างในนี้ก็จะเดินเลาะเลาะตรงนี้ฮะ ตรงนี้ผมก็จะเลาะตรงนี้ฮะ ค่อยๆไปฮะ ตรงนี้ถ้าไหวก็ ปะทะได้เลยฮะ จริงๆผมจะยืนอยู่ตรงนี้ฮะตอน ที่ผมมาครั้งแรกแล้วก็ใช้การกระโดดไปฮะ ปุ๊บมันจะข้ามไปเลยอย่างนี้ฮะแล้วค่อยๆเลาะขึ้นมาตรงนี้ แต่ว่าเมื่อกี้ที่ผมเคลียร์เพราะว่า quest มันยังไม่ขึ้นนะตอนนี้ quest ขึ้นละก็กลับไปฮะ นี่ฮะปัญหาของแมวฮะบทมันจะไม่ดูด HP ก็ไม่ดูดเลยฮะเลยบท เพราะว่าการยิงทีละตัวนี้มันไม่เหมือน Ranger กับ สายกิโยตินสายปั่นอย่างเงี้ย บทจะดูดบ่อยก็ดูดบ่อยจนน่าใจหายอะ <laughs> ผมอาจจะต้องเพิ่ม เปอร์เซ็นต์การดูดอีกสัก 1% นะ ซึ่งตอนที่ผมมาแรกๆมันหลบเลดิกไม่ได้ฮะมันหลบเลดิกไม่ได้คือโดนแบบแทบจะทุกเม็ดทุกหน่วยเลย ก็เลยต้องพกปั๊มมาเยอะฮะ อันนี้ก็โห HP ผมไม่ดูดสักที บอสตัวแรกผมก็จะยืนห่างๆนะเพื่อนๆแล้วก็จะกดเร่งเพิ่มอีกอันนึงแล้วก็กันมืดกดตรงนี้ฮะเริ่มจากกดตรงนี้เลยก็ตัวแรกผมก็จะไม่ยืนติดฮะ เพราะว่าถ้ายืนติดมันจะทำอะไรเราก็ไม่รู้แล้วเราก็จะ skill ใส่มันไม่ได้ก็เมื่อกี้ผมกดชนแก้วไปยังวะเอายังนี่วะเอาชน ก็พยายามเลี้ยง HP ไว้ฮะให้มันสัก 20% ขึ้นไปตลอดฮะ ถ้ามันยังไม่ดูดนะ ดูดละว่าแหมาดูดตอนตายพอดี ซึ่งฝั่งนี้ก็ ไล่ตีไปเรื่อยๆฮะก็ต้องทำใจนะเพราะว่าเรายิงแรงได้ทีละตัวเท่านั้น ส่วน skill แครอทเนี่ยมันก็ยังไม่แรงพอฮะ มันต้องรอของ อาจจะเป็นเซตคอร์สหรือว่าเป็นของอนาคตของโดแรมฮะ ช่วงนี้ก็ยิงอย่างนี้ไปก่อนฮะก็เร็วอยู่เหมือนกันนะถ้ามาลองดูดีๆถ้าเราทำ damage สูงๆมันก็เร็วอยู่นะครับ และอีกอย่างการยิงทีละตัวก็ ทำให้เรา save อันนี้ด้วย save ปั๊มของเราด้วยครับ พอมาถึงตรงนี้เพื่อนๆแรกๆที่ผมมาผมก็หาวิธีหลบแมงฮะ ให้มันได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ครับค่อยๆเดินไปแล้วก็จะเน้นที่กระโดดข้ามไปฮะ ตรงนี้ไม่ถึง ปึ๊บถึงตรงนี้ พอโดดมาตรงนี้มันก็จะได้ปะทะอีกกองหนึ่งฮะแล้วก็ค่อยๆเดินหลบไปฮะ ตรงนี้ก็มายืนตรงนี้แล้วก็กระโดดไปฮะ ปึ๊บ ผมก็จะเริ่มกด drop ตั้งแต่ตรงนี้ฮะถ้ามี drop ก็จะกด drop รอให้เจ้าตัวนี้หายไปก่อนฮะตรงนี้ผมก็ ไม่ได้ กดยาไฟครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็ยืนสู้ได้ละ ก็ อาจจะได้ปั๊มโนเนียอยู่ฮะอาจจะได้ปั๊มโนเนียโอเคครับผมก็จะเริ่มกด drop ตรงนี้เลยฮะ ชนแก้ว อ้าวมีดาบ drop ด้วย ก็จบแล้วฮะแล้วก็ กลับไปเอาหิน เสร็จจากนี้ผมก็จะไปต่อที่เปียโนเลยฮะเพราะว่า drop มันยังเหลืออยู่ ก็ไปตามมุมเดิมฮะแล้วก็โดดไป ปึ๊บ แต่ว่าตอนขากลับนี่ฮะเราต้องปะทะ แล้วก็ตรงนี้ผมก็จะโดดไปปึ๊บ ถ้าหนีได้ก็หนีเลยฮะถ้าหนีได้ก็หนีเลย เข้าไปเลยฮะ แล้วก็ไปเอาหิน ก็อย่าลืมกลับมาปิดดันฮะเดี๋ยว ห้ามลืมเด็ดขาดเลยเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะลงไม่ได้ แล้วก็ผมก็จะไปต่อที่ดันเปียโนเลยฮะ